หนีสวยครับจี้เข้าในเช็คเลือกปั่นโอ้โหตรงนี้ยังไม่ได้ครับยังติดเซฟอีกทีหนึ่งโมกามา
ทุ่มมาแล้ว
ธีรทรทุ่มมาเอกนิษฐ์กระดกแล้วอัดมา1-0ครับโอ้โหขึ้นนำแล้วครับทีมไทยมา1-0ครับโอ้โหขึ้นนำแล้วครับทีมไทยโอ้มันต้องแบบนี้ครับจังหวะเล่นร่วมกันแล้วจบที่สุภโชคสารชาติครับ
โอ้โห5 นาทีแรกเท่านั้นนะครับทีมชาติไทยขึ้นนำทีมชาติสิงคโปร์แล้วครับ1-0นะครับสุภโชค
หาจังหวะตัดหลังลายมาโอ้โหจะดูดตรงนี้ถ้าดูดไม่อยู่ครับทางสุพนัท
ไม่มีธงล้ำหน้าด้วยนะครับ โอ้โห
คืนมาสายยิงไกลตรงนี้โอ้โหยังทุบทิ้งได้ครับของทางพิธิวัฒน์
ต้องให้หลากหลายแบบนี้ครับโอกาสอีกครั้งของทีมชาติไทยนะครับ
เกี่ยวไหลสุภชัยแปะเน้นๆตรงนี้โอ้โหก็ยังทุบทิ้งไปได้ครับเสาสองยังมีสุพนัทยิงไว้ก่อนธีรทรแปะมานิติพงศ์มีเวลาจี้เลยครับจี้มาไหลไขว้ลูกนี้ของเอกนิษฐ์ไม่ได้ครับโอ้โหยังติดเซฟของฮัสซันนี่ลูกต่อยังไม่มาครับ
โอ้เข้าทำอย่างสวยเลยครับลูกนี้
พลิกได้ไหลออกมาหาจังหวะใจเสาไกลแล้วชาร์จตรงนี้โอ้โหตีเสมอ1-1เลยโอ้โหลูกนี้ โอ้มาแล้วเอาจนได้แล้วเป็นทางอันวาครับกลับเข้าสู่เกมของสิงคโปร์
อย่างที่บอกครับถ้าไม่ได้ประตูที่2ครับ จังหวะของสิงคโปร์เนี่ยเริ่มทำจังหวะของตัวเองได้นะครับ
กนิษฐ์เปลี่ยนออกมานิติพงษ์ยิงใกล้ตรงนี้ก็โอ้โหยังรับเข้าอยู่มือเลยครับฮัสซันซันนี่
ยิง มีจังหวะ
มาพักเล่นโอ้ยได้ทั้งสองอุยองเลือกอัดตรงนี้ก็ไม่ได้หนีตัวกำพลมากโอ้โหแต่ว่าโดนไปมีมงเช็ดมาเอาเข้าทางสุพนัทจะตวัดเร็วก็ยังไปติดทางไรฮันสตัวนะครับ ฮัสซันซันนี่ครับปล่อยขึ้นมาที่ซองดูยองกลายเป็นเด่นขึ้นมาเลยครับซองดูยองในช่วงต้นครึ่งหลังครับ สุภโชคหาจังหวะเปิดตัดย้อนมาหัวตรงนี้โอ้โห บอลยังอุตส่าห์เลยมาถึงทางเอกนิษฐ์ครับแต่ว่าซัดใต้บอลไป
ครับโอ้โหบอลมาแล้ว
ได้ให้ช่องนี้มาสุพนัทอัดมา 2-1 ครับขึ้นนำจนได้ครับ
โอ้โหเอาจนได้ครับโอ้โหธีรศิลป์ครับ ไม่รู้ว่า ต้องพูดคำไหนเพราะว่า ขาดธีรศิลป์เหมือนขาดใจ สัมผัสแรกของธีรศิลป์เป็นแอส
ช่องนี้ให้สุพนัทวิ่งเอาคืนไหลไปเลย
ไป โอ้โห
จังหวะนี้โอ้จะพลาดยังทุบได้ครับฮัสซันซันนี่มาถึงสุพนัทตวัดเข้ามายังสกัดทิ้งได้ครับโอ้โหทำไมดื้อจังเลยครับฮัสซันซันนี่ ไทยได้ไหมดึงจังหวะขวาของสุพนัทเข้าไป 3-1 ครับจบไปเลยครับโอ้มาก่อนลูกนี้ครับจะได้โล่งๆครับ
โอ้โหนาทีที่87ครับโอ้ ไทยขึ้นนำเป็น3-1นะครับวันนี้2ประตูเลยครับสุพนัทเหมือนตา ประตูสำคัญมากๆครับ